สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเว็บขุด Litecoin มาให้นะครับ เออเว็บนี้ผม เออเว็บนี้ผมถอนมาแล้วนะครับ ถอนได้จริงครับ เว็บใหม่ครับ เพิ่งเปิดได้ใช้งานได้สามวันครับ เราที่อยู่ Litecoin แต่ผมแนะนำใช้กระเป๋า Faucet นะครับ เพราะว่าขั้นต่ำของเขาถูกมากนะครับ นี่ผมก็ได้เอามาแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปล่อย รับกำลังกดไปหนึ่ง หนึ่งร้อย จี เอช นะครับ นี่ครับ ผมเร็วการถอนผมเพิ่งถอนวันนี้ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ ขั้นต่ำของ Faucet นี่มาดูข้างบนครับ นี่ครับ เอ๋นี่ขั้นต่ำพวกกระเป๋านอกนะครับ กระเป๋านอก กระเป๋า Bitkub Coinbase สตางโปร ขั้นต่ำมัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ครับ ขั้นต่ำของกระเป๋า Faucet นะครับ ถูกมาก แนวหลักฐาน มาดูกันว่า มาดูในกระเป๋าผมนะครับ อ่า Faucet สายฟรีจ่ายจริงครับ นี่ครับท่าน อ่า นี่นะครับ นี่ครับ จ่ายจริงครับ ด่วนเลยครับสายฟรี ครับ ขอบคุณครับ